แคนนอนหน้าดู
ดันละแต่ดัน
อ๋อพี่เต๋า
ดันละตะกัวอะไรเกียมากาเลนากุตะโกเอสปาดาเลเกียยาคาซาโบนะ
พอเราจำไม่ได้ให้พี่แพรวร้องต่อแล้วเราเข้าแคนนอนป่ะ
ใช่ปะวะ
ได้แรมขยันนะวันเนี้ย
ถ้าสมมติว่า
โชคดีครับ
ท่าเต้นอีกพรุ่งนี้ต้องทำท่าเต้นให้ครบอ่ะ
อยู่ดีแล้วเงียบไปสักสามคนทำไง
พรุ่งนี้ปล่อยให้เฮียแหลมล้างจานอยู่คนเดียวอ่ะ
เป็นไงอ้าวขอเสียงหน่อย ตบมือ
เออบุญจิน
เพลงช้าด้วยประเด็น
อมมะกะลุกมะกะลิกมะกะละแก๊กมะกะมะกะละกมะกะละกมะกะละ
เรียนบอบอกลา
หมดแล้วเป็นคนดีพี่
ทำไมมันจำยากอย่างนี้วะ
จำได้ยังจำได้กันยัง
พี่ลองท่อนพี่ดิจำไม่ได้
เนื้อเหรอ
看是个鸳鸯
แกดูภาษาดิมันไม่มีความเป็นแบบ
不应
มานั่งด้วย
该的年代，
คาดมา
可是最有能摆脱人
อยู่ปักยาว
间的悲哀。
I'm not trying to seduce you.
พี่ลองท่อนพี่ดิ
我之间。
เปลี่ยนจากผัดกำลังก็ได้นะ
หนูว่าพี่เปลี่ยนเป็น The Girl เหอะ
I'm not trying to seduce you.
ใช่ไหม
ไม่งั้นแบบมันแบบ
ถั่วฟักยาว
The Boy อะพี่
เอาใครเราโทรศัพท์ฉันไปอีกแล้ว
ถั่วฟักยาว
The boy want me,
ท่านพี่เตาเนี่ย
they wanna have me, they can have me.
ถั่วฟักยาว
If you good I'll take you
ถั่วฝักยาว
看 是个鸳鸯蝴
home with me นะ
ท่านปิ้งไก่ฟังไปฟังมา
蝶，不应 开的年代，
If you good นะ
ลิ้น
可是是爱。
ปิ้งปิ้งไก่ลิ้นกินปิ้งไก่
But what a time
โอ้ เบ
in my mind imagination there is ชอบแบบเพลงนี้สนุกสนุก
เออวิธีเราสนุกอะ
อย่างเหนื่อย
แต่เหนื่อยแต่สนุกอะ
看是个鸳鸯蝴蝶，
ยุ่งน่ะไม่ต้องมายุ่งกันน่ะ
จะตายบนเวทีอ่ะ
ไอ้เพื่อนบ้า
ล้มไม่พออ่ะ
蝴蝶不应开的
ล้มเลยเหรอ
ฮะจะเป็นลม
年代，
เห็นมีตอนนึงที่หลุดใช่ตอนที่เดินออกมาครั้งนี้ใช่ไหม
可是就有能摆脱人世间的悲哀。
ไม่หลุดแดนเซอร์เขาเดินไปก่อนแค่นั้นเองเขาจะไปเขาบอกไม่ทันเขาเลยลากไปด้วยเอาเหรอ
忽而之间，鸳鸯蝴蝶，
ตอนแรกนึกว่านั่ง
เออตอนแรกก็ได้คิดว่านั่งเหมือนกัน
在人间，
ยืนซะงั้น
在人间一时间，
ต่อยไปอย่างนี้ ดีอ่ะ
ดี
何苦何苦何苦要伤心田？
When I dance they say เอ้ย when I dance they
不如温有童年。
แล้วท่อนนี้ร้องไงท่อนนี้ร้องไง
when I dance they
在人间一时间，何苦 要伤心田？
มันร้องไงนะ ตอนแรก when I dance they call me มาก็
มาการเรน่า
不如温有童年。
ไปต่อ
อ๋อ The boy they say
จำไม่ได้
有来自有 心人笑，
preserve นะ They all want me they can't have me
Can have me
ผมจะเข้าหมอเฮีย
有
ฮะตัว人生那东
是。
so
流水อ๋อท่อนนี้อ่ะ有来 自有
You can have me
พี่ร้องห้องนี้ก็ไม่มีใช่ป่ะ
so that they อะไรอ่ะ
有来自有心人笑，
Come and dance with come and dance beside me
so เออ come and dance beside me
有水听，
แต่มีเรื่องเหรอ
Move with me
到处
move with me chance with me
chant with me
เอาเรื่องมาดิ
if you good I will take you home
爱心
with me.
เรื่องง่ายกับเรื่องยากได้มั้ง
一样各自好辛苦，只要为一个明白，还是要叫做糊涂，至多至
รู้อยากมันแกคนนี้อ่อนแอกว่า
มาคาเรนา
少难知足。
อมมกะเล็กมกะมกะมกะเล็กมา
呀，金看是个样用蝴蝶，
蝴蝶
不应该年代。
不应该的可是谁又能摆脱人世间
มันไม่ค่อยรู้สึกนะรู้สึกแบบเบาบางอ่ะ
间的悲
的悲
哀，
我
活活之点，
รู้สึกแบบ
鸳鸯蝴蝶，
รู้สึกว่าโดน
在人间
在人世间，
何苦要伤心田？
时间不用我有痛吗？
不如我有童年。
โอ๊ยยากอ่ะ
ไม่ขนาดนั้นหรอก
พี่ทำไหนไง
Come and find me, come and find me.
这人那东流水，离我有苦处可留，进了有我心当朋
Cultivo una rosa blanca en อะไรต่อวะ en โอ้ย
Como
en
友。
estás?
junio
说到对水
en
Hola, ¿cómo estás?
水 更流，举杯说说说更
junio come negue cultivo
ตายแล้ว
愁。
una
ตาย
心
rosa blanca
Hola, ¿cómo estás?
en
明朝
ดูดิ
junio
起风，明
ดูดิ
como
朝起
พี่อาใหม่
enero
风。
ดิ
ทำอะไร
para el amigo sincero
เอาใหม่ เฮ้ยดูดิ ปากกระตุกอ่ะ
ไหนทำไหม
อะไร
que pasa
ทำอะไรพี่ลองเงยดิ เห็นปะตรงนี้แบบ
franca.
ทำดิทำดิ
กระพืออะ ทำอะไรพี่ทำอะไรตอนเงยหน้า
ไหนพี่ก็เป็น
เห็นป่ะ
เฮ้ยเหมือนปลาทองเลย
เป็นทุกคน ทำดิ
เห็นป่ะเห็นป่ะ
พี่ไม่เป็น
พี่เอามือออกดิ
กระเพื่อม
ทุกคนดูที่หูดิ
มันจะ
ไหน
เป็น
มีตรงเนี้ย
เอาใหม่ดิ
กามไง
เออ
กำดิ้น
แต่มันแบบกรึบกรึบกรึบอ่ะ
เป็นกรรม
In my imagination there is no complication
จอยทำดิ จอยไม่มีติดแก้มหมด
and dream about you all the time.
这人生那东流水，离我远处不可留。今日若我心当 朋友。
I should be so lucky, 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 lucky.
说 到对水水更流，举杯且说 说更愁。
And the boy they play, and the boy they play show นะ
โชว์กึ่งโชว์
ตอนแรกสถาบันมีผู้หญิงกี่คนอะ
明朝起风水漂
can have
มีดิว มีพี่แพรว มีหลิน
流。
มีจอย
看
they come
มี
这个鸳鸯舞点，
then so they come and then
不应在的年代，
หมายถึงแบบทั้งหมดอะเหรอ แล้วก็มีน้องแวว
可是只有成败作见之间
อะไรหรอ
มีจอยหลินพี่แพรว
的悲哀。
อะไรเหรอ
แล้ว
สถาบันเหรอ
我至今
12คนอสดผู้หญิง 2คน
ปิ๊กไง
鸳鸯舞点，
ปิ๊กอะ ปิ๊กด้วย
爱真真能
เออพี่ปิ๊กก็
ใช่
记得，
สถาบัน
เหรออสผู้หญิงสองคนเองเหรอ
何苦要唱青天，
มีนี่ไม่ใช่เหรอ
不如唯有
มี
12คนหมายถึง12คน
童年。
อ๋อวันนี้12คนก็จะมีแค่ 4คนของเรา
มีสองคน
อสดสองคน
In my imagination
ผู้ชายมันเหลือ
วัน
there is no
เยอะนะพี่นะ
เวลาที่เราห่างไกลความเข้าใจความอะไรนะ
complication. กลางเหลืออยู่ 2 คนอะ
ผู้ชายได้สดหมดเลยอ่ะผู้ชายสดหมดเลยไม่
วันเวลาที่เราห่างไกลความเข้าใจ
พี่ไทย
สถาบันด้วย
ที่เราใกล้กัน
ใช่ใช่ใช่ตอนเนี้ย
ถ้าสมมติ
กลับกลายเปลี่ยนเป็น
คิดจากแบบว่าสัดส่วนอย่างเงี้ย
ความเข้าใจหรือความไกล
พอที่สดอะภาคอีสานอย่างเงี้ย
ความห่างไกล
มีออกไปคนหนึ่งละก็คือ
ความห่างไกลจะทำให้เราใกล้กัน
วันเวลา
โปรเซียนใช่ไหม
ฮะ
แล้วก็
เวลา
ภาคกลางก็มีพี่อ้นออกไปใช่ป่ะ
ที่เราห่างไกลความ
เข้าใจจะทำให้เราใกล้
แล้วก็ภาคเหนือ
เข้า
พี่เต้
เฮ้ย
ใจความเข้าใจหรือว่าความ
แล้วก็พี่เบียร์แล้วก็
ความห่างไกล
ห่างไกล
พี่กระทาหยิบสมุดตรงนั้นมาหน่อย
เหวย พี่เอิญ
ความเข้าใจจะทำ
ก็พี่ออกไปหมดแล้วใช่ไหมแล้วเสร็จปั๊บภาคใต้ไม่ออกสักคน
สมุด
มีมาแนงไงมาแนงไม่ออกมีมาแนงเหลืออยู่คนนึงภาคเหนือ
พี่แอนไงพี่แอนเหนือ
ภาคใต้ไม่ออกสักคนเลยแฮก
ภาคกลางเหลืออยู่2คนจ้า
ไหนภาคกลาง